อะไรสุดสายดีครับอะไรสุดสายดีครับน้องๆชอบสุดสาย
ไฮมังกร
ไอ้ปื้มบอกว่าให้พูดเซตไม่ไหม
ก็มันมีโอลาฟ
อย่าให้น้ำโหมีพี่นะ
แต่พี่เวนชอบเล่นคอมสลัดอวกาศ
ผมมีปะผมมีอะไรสุดสายปะปั๊บตาผมจะบอด ผมไม่เห็นมีอะไรที่แปลงสายเลยเฮ้ยคนดูนี่ไงสนามพาร์ทอะสวยวะสกอร่ามันมีแค่6ปะอ๋อมี5สามารถเล่น6ได้แปลงร่าง8แปลงร่าง8เคยเล่นแล้วเด็ไม่เห็นเก่งตอนนั้นเล่นกับ Augment Elite ด้วยซ้ำ ผมอยากเล่น Multi Striker
Time out. Gotta sharpen my
เคยเห็นโกเลมตีไวปะ
lance.
อุ้ยกุนซู
<laughs> ไม่ใช่ เคยเห็นโกเลมตีไวปะผมต้องไปหา multi +1เว้ย Multi Striker +1จาก Augment อะผมอยากเห็น multi 9อะ <laughs> ขายฝันหน่อย multi 9ปะปะพะพะเงี้ยเฮ้ย Flexible คนดู Flexible มีโอกาสสุดๆสุดๆสุดๆ สุดในรุ่นเลยอะแกไป แล้วอันแรกได้อะไรครับ Multi Striker ครับดู
Nakama.
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกมเปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอนสามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมงเติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะพร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เหี้ยไม่ใกล้เลยสัส อันนี้เราจะได้ทุกรอบนะได้ทุกด่านนะครับด่าน 3-1 ผมจะได้อีกเราจะได้เรื่อยๆ
Time out. Gotta sharpen my lance.
เฟกเล็กๆอันนี้ตัวละครได้เลือดก็ผมมี hunter เนาะ นี่ไง อ่ะ something like this พี่จะทำโกเลมแขนขาดเลย <laughs> ออกเมนี้สนุกนะครับไปเล่นกับอาเคนาแล้วก็พยายามเติม trait เยอะๆๆๆไปเรื่อยๆเล่นแบบ standard ผมอยากเล่นมานานแล้วออกเป็นเนี่ย flexible ไอ้ปื้มเดี๋ยวพี่อ่านความสามารถ flexible ให้ฟังได้รับ emblem 1 ชิ้นและได้ emblem แบบสุ่มในทุกๆช่วงเริ่มแต่ละด่านอีกทั้งทีมของคุณจะได้รับพลังชีวิต 25 หน่วยตามจำนวน emblem แต่ละชิ้นที่คุณสวมใส่เข้าใจความหมายป่ะ
ก็หยิบแต่ตะหลิวดีรออะไรอะ
<laughs> แต่มันสุ่มนะแบบ 2-1 ปื้มได้ trait อะไรไม่รู้แบบสุ่ม 3-1 ก็สุ่ม 4-1 ก็สุ่ม 5-1 ก็สุ่ม
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว
ทุกครั้งที่ขึ้นด่านใหม่ก็จะได้
เฟกเอา
trait ตลอดแต่ว่าสุ่ม
แต่มันมีอันหนึ่งที่เราการันตีนี่ มันมีอันหนึ่งที่เราได้อยู่แล้วไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ไอ emblem อ่ะ
ไม่มีมันสุ่ม
อ้าวมันได้แค่อันเดียวเหรอหรือว่ามาแบบว่า
มันก็ 2-1 ได้1อัน 3-1 ได้1อัน 4-1 ได้1อันไงได้ทุกอันได้ทุกรอบอะแต่สุ่มหมดเลย
อ๋อ
RNG bullshit อะ
เอาก็ผมเป็นคน เฟกคอมเก่งทำไมให้ผมสอนปะ
จริง อันนี้มีสิทธิ์เจอแพนโดล่าไหมเหมือนน่าจะยังเจออยู่นะจำไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่ไม่เจอคือมันจะไม่เจอ charm ไม่ได้นะครับ charm Salvage Bin จะไม่เจอ เพราะว่าเวลาคนหยิบ Flexible มาแล้วพอมันเจอ Salvage Bin อะถ้าคุณดันได้ตาสัญลักษณ์ที่แปลงสายได้อะเขาเอามาขายทิ้งเพื่อทำตะหลิวตะหลิวกันมันขี้โกง value มันสูงเกินเขาก็เลย nerf ไม่ให้เจอ charm Salvage Bin นม2 ผมต้องซื้อ Arcana ไว้อะมีใครหยิบอะไรมาบ้างอะเชี่ย Flexible เหมือนกันวะได้ Hunter เหมือนผมเลยวะอันนี้ Preserver +1 เลเวล โอเคหมดแล้วเอ้ยเขามี Witchcraft +1แต่ว่าในนี้เขาไม่มี Witchcraft Flexible เหี้ยแจ็ค Hunter ว่ะคือว่าไงอะควงกระทาหมุนๆนะ จาก multi 5ว่ะผมอยากเห็น golem มือหลุดว่ะปัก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 ดีสุดคือดาบนะครับนี่มีดาบที่นอมอ้วนอยู่ถ้าไม่ได้ดาบอะเชนเวก็ได้ไม่แต่มีเฮคลิมอะมันเป็น Arcana ไงเพราะว่า trait เราจะเยอะมากจาก Flexible เผยคู่ต่อสู้ ผมลงได้แล้วใช่ไหม อันนี้ผม drop ได้ตัวหนึ่งผม drop ใคร drop แอดเนี่ยนี่ไงแล้วก็แปะ เพื่อเอา AD AD เท่าไหร่ครับ86เป็น94 multi strike 3แอด4ขาดคนหนึ่งอะขาดใครวะอากาลิคาซาดินบลาบลาบลา คือผมไม่ได้หวังอะไรเลยเว้ย Flexible อะขอ Multi Striker +1สานฝันผมหน่อยผมอยากเห็น Multi Striker 9ตีเบิ้ล 100% อะปื้ม อย่างเงี้ย
ไม่เหมือนไม่เหมือน
แขนหลุดอะกูบอกเลย ทุบ auto ปื้มจะตีเบิ้ลอะโอกาสตีหนึ่งโอกาสตีเบิ้ล 100%
อืม
แต่เอ้ยเช่นรอบเมื่อกี้ผมได้สเวน2ตัวรอบนี้ผมได้คาตาลีน่า2ตัว ไม่ซื้อแม่งชอบ มาหลอกไอ้สัตว์ซื้อไปเดี๋ยวมึงก็ไม่เคย2ดาวให้กู 3-1 คนดูส่งพลังให้ผม Flexible ให้ Multi Striker +1ถ้าไม่ได้ 3-2 ขอ Augment Multi Striker +1 นี่คือน่าจะเป็นภาพเดียวที่ผมสามารถทำ Multi 9ได้ปะเล่นประตู Trainer Golem แล้ว Golem ได้ Multi +1และหา +1จาก Augment เพราะมันแปลงสายไม่ได้อะคาลิสต้าวะ ว้าว ว้าว ว้าวว้าว ว้าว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 ไอ้ที่นี่คาริต้าใช่ไหมโอเคใช่นะผิดตัว เพนไอเทมบอกทำไมไม่รู้ครับตอบไปแล้วครับมีคนถามไปแล้วก็ตอบไปแล้วครับคาริต้าไวแบบนี้กังกำลังจะเพมปื้ม
อะไรนะ
กังกำลังจะเพม R31ได้อะไร31ได้อะไรได้ปะและตาที่เราได้นั่นก็คือ ไอ้เหี้ยโคโน ไปไหนเนี่ยตาสัญลักษณ์ผมเนี่ย คือไงอยากให้โคโน4ก็คิ คาริต้า บอร์ดนี้โหดนะเนี่ย multi 5เนี่ยโคโน6 multi ผมโคโน6ได้นี่หว่าตอนเนี้ยเนี่ย4 5 6ซินเลียนคาม่าคามิวก็ถ้าเจอก็จัด เจอก็จัดไม่อยากขึ้นเวลนะขึ้นไปจนเกินอะถ้าเติมก็เติมได้แค่อาลีตัวเดียว item ปะ item ดูดีสุดเลยอะ I am carry now ไอเทม คาริต้าผมอยากใส่คาริต้าแม่งต้องใส่ที่คาริต้านี่ก็เป็นตัว4 บาทที่ต้องใส่2กุนซูนะเผื่อใครไม่รู้ <laughs> เผื่อใครไม่รู้นะครับอันนี้ขึ้นเวลได้ละ อย่างนี้ไม่ได้ใส่เสากุนซูละเพราะว่าใส่ Fairy Crown แทนก็ผมไปเห็นมาแม่งเล่นนะก็คือใส่2กุนซูแล้วก็ Fairy Crown กุนซูเดียวพอแล้วทั้งนั้น หาของแทงว่ะมัลติโคโน3ดูคาริต้าดิ เก่งจัด ไอ้ปื้มคาริต้าของจริงซอยแบบตูดปื้มพุนอะอะไรนะพี่ว่าไงนะ
นั้นเสียงไทเกอร์
อะไรนะ
เพียวเว่นเหมือนคุณไทเกอร์
คาริต้าตัวที่2
10 23 ปี
ไม่รู้นะไม่รู้นะงั้นเดี๋ยวผมหาจอเกาะให้เฮคาริมดีกว่าเกมเล่นเป็นเดี๋ยวผมหาจอเกาะให้เฮคาริมโอ้ไม่รู้นะครับเล่นเก่งนี่นะ มาทางเก่งอะเดี๋ยวนี้บอกเลยนี่มาทางเก่งเดี๋ยวเราไปใส่จอเกาะแอชมัลติไซเกอร์มันมีตัวตีไกลกี่คนอ๋อมีแค่2คนมีแค่คาริสต้ากับแอชผมไปใส่ตัวหน้าดีกว่าโอ้ยพี่คาริมแม่งพุ่งชนไม่สู้ไม่ได้อ่ะบอร์ดอะไรอ่ะอ๋อบาชั่น5โอเคเข้าใจได้แล้วผมไม่มีจอเกาะด้วยไม่มีคาริต้าในดาบร่วมผมต้องการผ้าคลุมใครจะหยิบโซลกะ1 บาทใส่ผ้าคลุมผมถามหน่อย ปื้มว่าไง
อะไรนะ
ใครจะหยิบโซลกะใส่ผ้าคลุมตัวละครบาทเดียว
ก็ถ้าพี่พูดก็มี
ไม่มีกูได้ละ
ติ๊กดิติ๊กดิติ๊กแล้วพิมพ์แบบว่าอย่าแย่งผมครับ
พี่ว่า part หลังนี้จะให้เยอะแบบ part นี้ไหมครับแบบเอา emote ออกแล้วเพิ่มเหรียญสุ่มไม่รู้ครับผมจะรู้ได้ยังไงถ้าถามผมผมก็ตอบได้แค่ว่าไม่รู้ครับเอาแล้วกูหยิบผ้าคลุมมากูได้ผ้าคลุมเกมเฮี้ยนี่มันเล่นเป็นดี วะ
I am only as wild.
เกมส้นตีน ทีมของคุณได้รับความโจมตี 10% ติสไตรเกอร์โคโน
ไม่ใช่โคโนธรรมดาด้วย
โคโนอะไรเหรอครับ
โคโนฮะ
เชี่ยโซซีปะเนี่ย
สู้
ไปครับเรามีจอก่อจากลากันละ
สู้
เมื่อกี้ใช่ลากันใช่ไหมที่ผมโยนลงไปข้างหน้าโอเคใช่
ดูดีๆนะ
ที่เดี๋ยวหลอนอีกหลอนลากันกับโอหลอนลากันกับคาริต้าได้แหละปื้มเกมหาเนี่ยผมได้4 บาทเยอะมากเลยว่ะแล้ว4 บาทแม่งดีๆทั้งนั้นคาริต้า2ตัวลากันตัวหนึ่งแอส2หมัดเดี๋ยวทำไมหมัดมันเยอะจังอะ ฮัลโหล ฮัลโหลเกมทำอะไรเยอะจังเลยผม7ได้ยังเนี่ยขาดใครเนี่ยอากาลิกับคาซาดินไม่โผล่เลยวะนี่อ่ะคนนี้ก็โหดเหมือนเราปะ มีทั้งเกวนมีทั้งฟิโอล่าแต่ผมสนไหมล่ะ ผมสนไหมอ่ะคุณดูคาริต้าผม ดึงเลนเข้าไปนี่ ปั๊บไม่ถึง 5,200 Lucky Glove incoming ครับ ไม่ Lucky Glove จริงๆหรอคือผม Flexible อ่ะผมแปลงสายเยอะมากอ่ะแล้วผมหยิบ Lucky Glove อีกก็คือไม่มีรูให้ใส่ไม่มีรูให้ใส่ไอ้นี่แล้วนะไอ้นั่นนะครับ ชื่ออะไรปื้ม
ไอ้นั่นอ่ะ
คือถ้าเราหยิบ Lucky Glove มาเนี่ยเวลาเราได้ตาสัญลักษณ์จาก Flexible มาเนี่ยจะไม่มีรูใส่ตัวละครแล้วนะเพราะเราต้องเอาไปใส่ Lucky Glove หมดอ่ะผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เราต้องการช่องที่จะเอาไว้ใส่แปลงสายอ่ะ เท่าไหร่ไม่เห็นมีดาก้นคอเลยวะคาตาลินมาละ ได้มาอีกหนึ่งอันนะครับได้เป็นแบชชั่น อ่ะว่า Jax รับจบตอนเนี้ยไปแชมเปี้ยน2ทอง1ตัวจะกลายเป็นตัว3 2ผมมีในนี้ปะ เย Jax รับจบมีแบชชั่น เติมอาลีลงไป ผมมีอาลีสำรองใช่ไหมผมกำลังนึกอยู่ว่าผมต้องใส่เทมอะไรแจ็ค3อาชีพ จริงผมมีเหตุผลอยู่นะกับการที่ให้ผมถ้าให้ Jax รับจบเพราะถ้าเราได้ตีทิ้งมาผมแค่ตี Jax ตัวเดียวจบไอตาโคโนเนี่ยไม่แย่แต่ตาที่อยู่ที่ Jax ก็แย่หมด ผมเลยให้ Jax รับจบไปก่อน ดูดเลือด ตีเร็วปะกลาง กับเงินผมว่าผมเอาเงินอะเลือดผมดีมากอะผมไม่ต้องการ combat แล้วอะ โลทีหนึ่ง โคโนมาแล้วอะโคโน4ได้ใช่ไหมครับโคโน4 drop อะไรคุ้ม drop นี้ปะ อ่ะ แล้วไม่มีตัดฮิวนะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ What the heck is a มัดมัด What the heck ตามัลติมาพร้อมกับคามิวมาพร้อมกันได้ไงวะเราได้ตาสัญลักษณ์อีกทีตอนด่าน 5-1 นะคนนี้น่าจะหลุดวะไขอาลีไปก่อนไม่ได้อยากเติมอาเคน่าขนาดนั้นนะ ถ้าเติมก็ไม่ได้ใช้อาลีอยู่ดีผมอยากไป โลเลเวล9มากกว่า
This place is so getting narrow.
ได้รับตีฟโกบ ซื้อมาก่อน มันถูก แล้วกูก็มีตีฟโกบด้านข้างอีกเป็นล้าน โลทีเดียวนี่คือผมโลหวังเจอคาริต้านะที่ผมโล ที่แบบจะเอโลหนึ่งเจอคาริต้าก็คือเดือดไอ้ปื้มอย่างเงียบดิใจคอไม่ค่อยดีเลยทำฟาร์มอยู่เหรอ
ใช่ ผมกำลังแบบนั่งอ่าน dialogue ตัวละครแม่งคุยเยอะขึ้นเยอะเลยอะ แบบว่าแล้วมันทำให้รู้ด้วยว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร
แล้วปื้มชอบพี่ปะ
ไม่ชอบ
อ้าวเชี่ยผมหยุดเวลาเฮคลิมผมไม่หยุดเพราะเฮคลิมผมเป็นโครโนยังไงล่ะ ดู damage นี้ตาแต่รักพี่เยอะจังนี่ไง augment flexible ไงเนี่ย augment เนี่ย flexible มีใครเล่นคาริต้าปะผมเช็คก่อนอ้าวนี่ไงเฮียแม่งเล่นที่หนึ่งด้วยแต่ว่าคาริต้าโอเคเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวเล่นคนเดียวเราขาดแค่หนึ่งตัวไม่น่ายากปะไอสัตว์ไอปื้มไอลูกพุน
อะอะไรนะ
ดากอนคอ ดากอนคอให้ลากันนะครับ
ใครด่า
เนี่ยคนนี้บาร์แบชชั่นมัลติ3
ขัดจมูก
ปึ๊บปึ๊บ คาซาดิน
I'm out.
เนี่ยไปไปมา แจ็คขาดหนึ่งว่ะอ้าวโอเคแจ็คผม3ดาวได้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ สวยครับสวยครับ นี่เหลือขายทิ้งเอาดอกเบี้ย สวยครับสวยครับ 5-1 คนดู multi striker +1 please เจอยากจังวะ เราได้อะไรมาบ้าง เราได้ hunter มา เราได้โครโนมา แล้วเราก็ได้แบชชั่นมา ถ้าไม่ได้ต้องไปเล่นโคโน6อะแต่ว่าโคโน6ก็ยังไม่มีซิลเลียนเลย
แต่ถ้าอยากเป็นนินจาก็ต้องโคโนฮะยาลู
ฮะ ยาลูคืออะไร What is Yalu
ฮ่าฮ่าฮ่าเมื่อกี้หา
What is Yalu ลูกไลท์จะรั่วปะยาลูยาลู .com ปะ
ไม่บอก นั่นมันยาฮู
คาริต้า2ดาว แล้วก็หลบปะนี่โจเดน <sighs> บอร์ดนี้สบายครับ ผมพูดแค่นี้ 4 3 4 4 4 5 6 4 7 4 8 ขายหมดนี้เอ้ยต้องขายนี้ด้วย บอร์ดนี้สบายสบายมากๆ multi 5 โคโน4 Preserver 2 ลงบาทไปคือได้ทั้ง Preserve ไปทั้งสกอร่านะครับ แล้วคาริต้า2ดาวแล้วด้วย ยาลู ตายไปเลย <laughs> ตายไปเลยเยี่ย Flexible มันสนุกมากเลยวะ นี่คือ first impression Flexible นะ สนุก ผมบอกเลยสนุกมาก
กลมกล่อม
คุณบอกไม่สนุกได้ไงครับพี่ได้คาริต้าฟรีโล2ตัว <laughs> ก็จริง อย่างนี้ก็ไม่ เถียงอะดิ
There's beauty in even the smallest moments.
เอาอะไรมา เถียงอะอากาลิผมไปไหนเนี่ย ผมหาอากาลิไม่เจอ โลทีเดียว ก็ยังไม่เจออากาลิเหมือนเดิม อากาลิคือเธอถ้าผมไม่มีอากาลิผมไป multi 9ไม่ได้อะเช่นเดียวกันกับถ้าผมไม่มีซิลเลียน ผมก็ไปโคโน6ไม่ได้เช่นเดียวกัน ได้ลากัน โอ้ ได้ซิลเลียนว่ะ ลูกแก้วเล่นเป็นนะเนี่ย ตาสัญลักษณ์ด่าน 5-1 แวนการ์ด ก็เหมือนเดิมครับ Jax รับจบ ได้รับแต้มสุ่ม6ครั้ง แต่ว่าเสียเลือดไม่เอา ไอ้ปื้มรู้จัก Jax รับจบปะ
ว่าจะ Jax รับโชว์
นี่หามาก แจ็ค5เท่ แจ็คพี่ไม่ต่างอะไรกับโกเลมเลยครับ
คือความสามารถตัวละครแบก
ปื้มแจ็คพี่เป็นโคโน multi striker Vanguard Bastion hunter
เป็นทุกอย่าง ไม่ฟอร์ม
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว เธออยากให้ฉันเป็นอะไร คุณจะมาชนะอะไรผมล่ะครับ
เพราะว่า Jax รับจบ
ได้ข่าวว่าเป็นแบชชั่น6ก็ไม่ไหวผมนะครับ เพราะผมมาจกรับแฮปซื้อไปก็ได้อะเสียเลือดเก็บโลฟรีไว้ตั้ง6ทีอันนี้คลิปแจ็คป่ะครับ ไม่รู้ว่าแจ็คผมรับจบเอ้ยอากาลิมา แล้วเฮ้ยแต่ผมก็
I'll make this look like magic.
คือไงคือผมเอาคือตอนนี้ภาพอ๋อภาพฝันเหลือแค่นี่ขึ้นเวลเลยกัน ภาพฝันเหลือแค่
Who wants a piece of this?
โครโน6ครับ นี่ใครเนี่ย คาริสตา พอเราไป เราไป Multi Striker 9ไม่ได้แล้ว ไม่เจอเลยวะเพราะผมขาดบวก1ไป ครั้งที่แฟรี่มาคำถามอันนี้ตัวอะไร มัลติโคโนสกอร่าอะไรก็ไม่รู้ เคต้าโคตรเก่งเลยวะ เมดหมื่นกว่า ตาสัญลักษณ์ปะไข่วะเนี่ยอ๋อคาริต้า item เป็นโบราณอยากได้เลยอยากขึ้นเวล10อ่ะคือ บอร์ดมันเก่งมากแล้วอ่ะคือผมไม่รู้ผมจะเติมอะไรอ่ะจริงๆอยากเติมไทม์เคนนะไทม์เคนจะได้ vanguard ด้วยใช่ไหมใช่เติมไทม์เคนได้ vanguard แล้วเอาไพ่ไปแปะไทม์เคนคุ้มกว่าผมอยากได้เลือดอ่ะผมไม่อยากได้ AD ตรงเนี้ยเราได้ AD จากอาเคนาเท่าไหร่ได้ 10% เอง แบกหน่อยครับ เรามี damage AD จากคาริต้า damage เวทจากครามา ครามามีตัด heal เฮ้ยบอร์ดนี้เหมือนมันจะชนะผมเลยวะ ชนะเฮียอะไรล่ะ ไม่มีใครชนะกูทุกคนอะ7 streak top 4ครับ ปื้มในคลิปแล้ววันนี้ Flexible เท่ากับ
แจ็ครับจบ
เท่า <laughs> ใช่ใช่ Jax รับจบขอ multi บวก1 multi บวก1 multi บวก1ไม่มีอ่ะผมต้องหยิบคามิวอ่ะหยิบคามิวเพื่อเป็นโคโน6อ่ะคามิว only แล้วบอร์ดผมยังไม่มีเจาะเวทอ่ะก็ถือว่าใช้ได้ รู้สึกทันไหมวะผมเอาเจาะเวทไปให้เฮคาริมนะเพราะว่าเวลาโดนหยุดโอ้ เวลาโดนหยุดเวลามันจะไอ้นี่ได้ขายนี้ อ่ะนี่ครับโคโน6 multi เกินลงไทม์เคนอย่างนี้ แล้วแปะไทม์เคน this is my freaking plan boy โคโน6 multi 5ครับ เรียกว่าตากันนึงตึงกันนึงปังกันนุ้งปังกันเล้งครับได้เลือดจากอาเคนามา140หน่วยนะครับ ไปครับ โคโน6ครั้งแรกของเรา หยุดเวลา ตีคามิวไปไหนแล้วเนี่ยคามิวตายห่าไปแล้ว ตี ตี มาดีน้องน้องก็เล่นกับพี่ทั้งวันนะถ้าน้องจะเล่นกับพี่ผมอยากขึ้นเลเวล10 10เติมอะไรวะอ๋อ10เติมบาท บาทจะได้ สกอร่ากับไอเคียลากันอะกับพีเซิร์ฟอะ อ๋อไม่พีเซิร์ฟมีอยู่แล้วนี่วะอ๋อมีจากหมอนี่แต่ได้พีเซิร์ฟเพิ่มโกเทนโกเทนโกเทนแล้วแจ็คยังถึงไม่ตาย แจ็คเอาอะไรมาตายอะแจ็คผมเปิด trait ให้มันหมดเลยปะคือแจ็คมีทั้งแบดมีทั้งแวนแจ็คมีทุกอย่างครับ แจ็คมีทุกอย่างครับเนี่ย trait ยกเว้นฮันเตอร์อะมีแค่ฮันเตอร์ที่แจ็คไม่ได้เปิด นอกนั้นแจ็คเปิดหมดเปิดทั้งแบชชั่นเปิดทั้งแวนการ์ด ไอ้นี่อิจฉาดิ
เดี๋ยวผมทำบ้าง
ด
แต่ใส่ลัมเบิลแทนไว้6เพจ
ู แปะ <laughs> 8 win streak อะ เหี้ยเก่งว่ะกูเนี่ยเล่นโคตรเก่ง น้องมันสบายมากเลยว่ะ มันสบายมากเลยว่ะ มัน top 3แล้วว่ะมิลิอวยถ้าลงมิลิอวย fairy จะขาด1แต่ว่ามิลิโอมัน powerful กว่าบาทอยู่แล้วคือที่ผมรอบหน้าผมจะได้ตายอีก1+1นะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดเหตุผลเดิมที่ผมยังเก็บหมอนี่ไว้เก็บหมอนี่ไว้ ผมมาเพื่อ multi strike 9ฉันอยากเห็น multi strike 9ได้ไหมรอบหน้าเราได้อีก1ตาสัญลักษณ์นะครับไอ้เชี่ยได้ดุกทองด้วยได้ตาอะไรอะ multi ขอ multi เหอะขอร้องขอร้องขอร้องมันเป็นภาพสุดท้ายแล้ว ได้ปะ ไอ้เหี้ยได้ฟอส ไอ้ในเกมเล่นเป็นบุวะ เก็บไม่ไหว
ที่ได้
อะไรนะ ผมไม่มีดูดเลือดให้คามิวเลยวะเทเบรกแม่งเลย มากันได้เทมแสงเลเวล10ครับ let's go ลุ้นก็วีดนตรีลุ้นอะไรมันจะตายกันหมดแล้วเนี่ยเหลือคนนี้เนี่ยเล่นกับเรานานๆคนนี้เวลอะไร เวล9 20 บาท เหลือคนนี้เลือด65อยู่ผมทั้งวันอะ แล้วผมเติมมิลิโอลงไป เอาให้แจ็คอีกครับแจ็คใส่ไม่ได้แล้ว แจ็คใส่สะแจ็คแม่งไม่ตายจริงว่ะเลือดแม่งไม่ลดเลยอ่ะ ใครก็ได้ฆ่าแจ็คหน่อย <laughs> แจ็คอมตะ จ๊ะอมแตกคามิว ยังไม่โลนะไม่มีตังค์อ่ะขายบาทก็ได้แต่โลไปก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่ดีอันนี้ขายอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งแจ็คอมตะต่อไปผมเจอคนนี้น่าจะ finish ได้นะแจ็คเบนสล็อตครับ แปลกๆบอร์ดนี้บอร์ดอะไรมีฟอร์จูนคนนี้ พีเซเวอร์วิชคราฟมอร์กาน่า2ป่ะ ใช่มอร์กาน่า2ครับด้านหน้ามีเจาะเวทมีพราวกาดแล้วก็กากอย ผมหยุดเวลาจากโคโน ผมตัดฮิวทั้งสนามจากคราม่า มอร์กาน่าคุณตาย แจ็คผมก็ยังอยู่ ยังอยู่ ยี่คาเลต้ามือกูหลุดแล้วมั้งน่ะคาเลต้าผมคาสเวนได้ละกำลังจะบอกคาสเวนได้กี่โมง เอ้ย อุ้ยผมแพ้ว่ะ ก็คาม่า2คามิว2กูก็ชนะจริงอยากได้ตาแฟรี่บวก1นะแฟรี่ผมขาด1คามิว2ครับ ได้รับดุปไอเน็กได้ดุป10 บาทเอาปะ
ไปสุดพี่ซื้อเลย
ซื้อมาละ หาใครอะ คามิวอะ
ตัวไหนใกล้นอกจากคาริปต้า คามิวพี่แค่สามเอง
อะไรนะ
คามิวพี่ก็แค่สามตัว
เฮ้ยแต่มันเหลือเวลาเล่นกับมันอีกนานเลยนะ
อ่ะก็ไปก็ไปคามิวเลย
คาริต้าขาด2คาริต้ามันมีคนเล่นไงเนี่ย
คาริต้าไม่ได้อยู่แล้ว
คาริต้ามีคนเล่นครับคาริต้า 3
คนมีคามิวนี่ฝั่งนั้นอ่ะ
อ๋อเหรอเอาใช่มีตัวหนึ่งนี่หว่าไม่แต่มันมีตัวหนึ่งไงแต่พี่มี2ลูกไง ถ้ามันมี2ตัวก็คือไม่ได้ไง
ขายบอร์ดปะ
<laughs> ไม่รู้ชนะอยู่ดีรู้ชนะอยู่ดีขอตาได้ปะเฮ้ยผมยื้อถึงด่าน 7-1 ไว้เนี่ยไม่น่าถึงว่ะสองคนนี้น่าจะตายก่อนใครชนะอยู่บอร์ดนี้บอร์ดนี้มอร์กาน่าชนะ multi ไอเน็ก multi คนดู multi ที่อยากเห็น multi ก้าวคนลง multi โอ้ยเฮียมีพึ่ง แม่งไม่มีสัก multi
15 บาทไปหาหมุนไปโลต่อ
โคตรกากหยิบมิลิโอไปนะ มิลิโอขาดหนึ่งผมมี Ionic Spark 2อันอะ ชอบปะ
ช็อตรัวๆไอเทมตัวหน้าพี่จะเต็มแล้วนะ
<laughs> มันเต็มจากมิลิโอเลย ถ้างั้นผมต้องขายเหล่า multi striker ด้านหลังแล้วเนาะ มัน impossible แล้วอะ หมายถึง impossible multi อะเฮ้ย อันนี้อะไรอะถอดของหรือตีทิ้งวะ เฮ้ย
ทั้งสองปะเฮ้ยรีพอร์ตตีทิ้ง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 
ไอ้เหี้ยแล้วกูขายไปเมื่อกี้ไอ้สัตว์
อะไร อ๋อพี่ตีแล้วมันได้อะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ขายแอชกับไอ้นี่ไปแล้วแอชกับแอชอากาลิคาซาดินน่าที่ผมกลายไปว่าผม
อ๋อพี่จะตีแจ็คแล้วให้ได้อันนั้นนะ
ใช่พี่อยากตีแจ็คเพราะแจ็คก็ไม่ได้ใช้สามอันนั้นอะ
อ่า
คุณดู แสดว่ะ
โลหาใหม่โลหาใหม่
พี่แสดว่ะ <laughs> มันมาช้าไปอ่ะคือเรา commit ไปแล้วไงว่าเราจะไม่เอา โลหาใหม่
พี่ก็ลองตีทิ้งดูถ้ามันได้ก็
ชนะเลยควาย GG ครับ Flexible is God ครับ Flexible ที่สนุกมากครับออกเมนี้แนะนำ Flexible
Jax รับจบ
Jax รับจบเดี๋ยว Jax รับจบจริงเก่งนะครับเก่งมาก
ใช่ปะ
Flexible อ่ะคือคุณก็แค่เปิดอย่างละหนึ่งอ่ะอย่างเมื่อกี้ผมไม่มีแวนไม่มีแบทใช่ไหมผมเปิดอย่างละหนึ่งได้เปิดให้เคลิมได้เปิดให้ทำเคนได้แม้อาจจะเป็นผลเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่มันก็มีผลนะ ได้เห็นโคโน6ด้วย โคโน6มันดูไม่ค่อยมีอะไรเลยว่ะก็ damage เวทไอ้นี่แรงมอร์กาน่าเอ้ยคาม่า damage เวทคาม่าแรงแล้วก็คามิวได้เตะฟรีเวลาติดโคโนแต่จริงๆหยุดเวลามันหยุดตั้งแต่โคโน4อยู่แล้วนะสนุกดีครับ Flexible อะไรไม่รู้ Flexible มาอันแรกกูหยิบเสมอ ผมเจอ augment ที่ผมแบบหยิบเสมอตอนนี้ผมมี augment หยิบเสมอ2อันแล้วนะครับ1คือไอ้ Fortune Favor นะครับ2คือ Flexible นี่2อันนี้
สามคือ162.8 บาท
โง่ไอ้ควาย augment นั่นไอ้ขยะ
<laughs>
augment ขยะอันนั้นนะเอาไปเก็บ2อันนี้เล่นได้จริงอันนั้นแบบไม่ไหวนะไม่ไหวนะไม่ไหว
อันนั้นอ่ะได้เล่นจริง
ได้เล่นเกมหน้า
แต่เล่นไม่ได้ไง
นี่แหละ NaKaMa จริงนี่คือผมเองนักเฟล็กแจ็คเก่งมากครับนี่เดี๋ยวแจ็คเก่งจริง3ดาวแล้วยืนนานสัตว์3ดาวแล้วเป็นทั้งแวนเป็นทั้งแบทเป็นทั้งโคโน6ก็คือใช้ทุกอย่างยกเว้นฮันเตอร์
แต่ถ้าเป็นนินจา
ก็เป็นโคโนฮะอะไร